วันนี้พี่เปาตรวจงานดูอะไรนะครับ ผสมปูนเข้าบ้านนะครับ ใช่ไหมครับพี่เปา
ใช่ครับ
อ๋อพี่เปามาตรวจงานแต่เช้าเลยฮะนี่ครับ ดูเขาทำครับโหครับ เราเข้าไม่ได้ครับเพราะรถคันใหญ่ครับ เราก็เลยดูจากด้านข้างครับ เนี่ยมันยังไงเขาเขาจะผสมยังไง อธิบายสิ
ผสมแบบเขาเอาดินขึ้นมาก่อนแล้วก็ผสมอย่างนี้
อ่า อ๋อผสมผสมผสม
สองอัน แล้วก็กดกดกดเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็ลงมาเทลงไปหนึ่งมา
อ่า
แล้วก็เขาประกบอีกเลยนี่สองเทลงไปอีกอะแล้วประกบ
นี่ครับเขาอธิบายอยู่อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อนี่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 เทอีกแล้วครับ
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับเขากำลังเทครับดูค่ะ
แล้วมันก็ลงมาลงลงลง
อ๋อปูนก็จะไหลใช่ไหมคะอ๋อปูนก็จะไหล
มันก็จะไหลมา แล้วทุกคนเขาก็เอานั้นมาใส่ครับ
อ๋อเพราะรถเข้าไม่ได้เขาก็เลยต้องใช้รถเข็นปูนครับทำนี่ครับนี่ครับ สวยงามไหมครับ สวยงาม
สวยงามมาก
อ่าฝากกดติดตามอะไรคะ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เปาก็ต้องขอลาตัวไปด้วยนะครับแล้วพี่เปาอย่าลืมกดไลค์ช่องพี่เปา BABY อั่งเปาด้วยนะครับกดเยอะๆเลยกดเยอะๆเลยนี่ครับมันเยอะมากเลยครับ
อ่าบายบายบา
บาย
ย